มาแล้วทุกคน ไปชมกันเลยครับ บ๊อบบิ๊บ
Balaza Story อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่ 5 ของเราที่เรามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เรามีแผนว่าเราจะไปแฮร์รี่ที่ Warner Brothers Studio นะคะ เราอะจองบัตรเอาไว้แบบล่วงหน้า 2-3 เดือนเลยเพราะมันจะเต็มเร็วมากมันเพิ่งมาเปิดทุกคน ก็คราวเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็คืออยู่ดีๆมันมีข่าวไต้ฝุ่นเข้าเนาะ
เมื่อคืน
ที่โตเกียวก็มีรุ่นน้องเธอทักมา แล้วก็ป้าเขาที่อยู่ที่ญี่ปุ่น
ใช่
จริง ๆ เมื่อคืนอะเราต้องไปนอนบ้านป้า แถวแถวชิบะค่ะทุกคน คือหลังจากเนี้ยเราจะนอนบ้านป้ายาวเลย แต่มันดันมีไต้ฝุ่นเข้า เราก็เลยต้องหาที่นอนที่มันใกล้กับแฮร์รี่ที่เราจะไปที่สุด ก็คือเป็นตรงนี้เนาะชินจูกุ เราก็เลยจองเมื่อคืนด่วนๆเลย
ใช่
แล้วก็เข้ามาพักเลย
เขาบอกว่าถ้าพายุไต้ฝุ่นเข้าอ่ะ ทั้งรถไฟใต้ดินหรือว่าแบบพวก JR
บางสายอาจจะหยุดวิ่งได้
อืม
เพราะฝนมันตกตลอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืมใช่
แล้วมันเข้าแค่วันนี้วันเดียวด้วยนะ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน แล้วก็ต้องลุ้นกับเราไปด้วยนะ <laughs> ว่าเราไปแล้วมันจะปิดหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่บางที่อะไรเงี้ยเขาก็ปิดเขาก็หยุดทำงานเซเว่นอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันหนักมากเขาก็ปิด เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะทุกคนตามมันเลย ในวันที่ฝนตกเราก็สู้กันนะคะ
เราไปสายอุเอโดะหมดเลยนะ ไปถึงสถานีโทชิเมะ ตามไอเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำว่าต้องนั่งโบกี้ไหนถึงจะแบบออกทางออกได้เร็วที่สุด ก็สรุปรถไฟเปิดครับทุกคน
ตอนนี้เราก็มาต่อรถไฟนะคะ ก็คือแค่เดินแบบมาขึ้นอีกด้านหนึ่งอ่ะ เนี่ย ตอนแรกเราอยู่ด้านนู้น แล้วก็เราก็วิ่งมาแล้วก็มาด้านนี้นะคะทุกคน
ไปสถานีโทชิเมะนะครับทุกคน
ว่าไป
ไปเจอกันที่
Warner Brothers Studio ค่ะ
ในที่สุดเราก็ถึงที่หมายจนได้ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่
Warner Brothers Studio Japan Tokyo
เราก็ไม่เปิดแมปหรอก เราเดินตามป้ายแฮร์รี่มา เรากำลังจะถึงโรงเรียนของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะหาอะไรกินก่อนนะครับทุกคนก่อนที่เราจะลุยแดนแฮร์รี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านสปาเกตตี้นะครับทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะฮะ แล้วก็จะมีพวกไส้กรอก พวกขนมปัง พวกอะไรเงี้ย เวลาเราจะสั่งออเดอร์นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ แล้วพนักงานก็จะมารับออเดอร์นะครับทุกคน ส่วนน้ำสามารถไปกดด้านหลังนี้ได้เลยนะครับทุกคน โซนน้ำก็จะมีนี่เลย พวกกาแฟ โกโก้ลาเต้นะครับ หรือว่าน้ำร้อนอะไรเงี้ยก็มี แบบเย็นก็มี แล้วก็จะมีน้ำแข็ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำที่กดนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย ทุกคนเมนูนี้โคตรอร่อย เราถามเขาว่ามีเมนูเผ็ดไหม เขาบอกว่ามีอันเนี้ย ก็คือ นี่นะครับ เป็นแบบหอยนางรมแบบเผ็ด กับอันนี้แบบเผ็ดเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่เอาเป็นเห็ด โคตรอร่อยทุกคน แล้วก็ของออมเป็นอันนี้ น่าจะคาโบนาร่าเนาะ
ปกติเลย โอเคนะ อร่อย
แล้วก็ไส้กรอก
100 เยนเองอะไส้กรอก
โคตรอร่อยทุกคน ซอสจิ้มเขาก็อร่อย ไส้กรอกอะ โอ้ย ครับก็ค่าเสียหายในมื้อนี้ครับ 3,330 เยนนะครับทุกคน
330 เยน นี่นะคะ เราก็มาฮอกวอตส์ในวันที่ฝนฟ้าอากาศแปรปรวนนะคะ
ไม่แปรปรวนอะพายุเข้า
นี่ด้า <laughs> นขวามือของเรานะคะ ก็คือจะเป็นลานจอดรถเดินตรงไปข้างหน้า
ยังไง
ก็จะถึงแล้ว นี่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะคะ ว้า
มีสวนนี่ถ่ายรูปให้เลย
อันนี้มีสวนนั่นข้างๆ แล้วก็
แฮกริดหรือเปล่า
เป็นแฮกริดกับแฮร์รี่นั่นแหละเราว่า ยืนเมามอยกันอยู่
นี่ครับเราเปิด voucher ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเขามีที่สแกนตรงนู้น
นี่เขามีตรวจกระเป๋าด้วยนะคะ ต้องตรวจทุกอย่างเลยที่เราเอาเข้าไปด้านใน บนหัวคุณเบสก็จะมีพาดอมน้องหางหนาม
หลังจากตรวจเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ขวามือก็จะเป็นที่ฝากกระเป๋านะครับทุกคน มาแล้วทุกคน โอ้ คนเยอะอยู่อะเนี่ย เข้ามาฝั่งซ้ายครับก็จะเป็นโซนขายของนะต่างๆนานานะครับทุกคน อุ้ยหมวกคัดสรร 4,600 เยน เราก็สำรวจข้างนอกนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเข้าไปชมด้านในกันเลยทุกคน นี่ครับ ด่านแรกก็จะเป็นเหมือนนิทรรศการ เป็นรูปภาพ อันนี้เป็นโซนที่2นะครับ ที่เราเข้ามาก็จะเป็น Behind the Magic นะครับ ไม่รู้ว่าประตูนั้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอเขาเปิดก่อนนะครับทุกคน ประตูต่อไปนี้เขาห้ามถ่ายนะครับทุกคน แต่ว่าเราคาดเดาว่าเนาะมันจะเป็นห้องโถงโรงอาหารนะครับทุกคน ไปชมกันเลยครับ ประตูที่เข้ามาเมื่อกี้เขาให้ดูเป็นวิดีทัศน์ พอฉากจบปุ๊บ
มอนิเตอร์มันก็ขึ้นไปเลยแล้วมันก็กลายเป็นประตู
มอนิเตอร์ก็ขึ้นไปแล้วข้าง
แล้วก็เปิดเข้ามาแบบว่าอลังการงานสร้างเหมือนเป็น hall ที่แฮร์รี่นั่งแบบว่าทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ หลังจากโรงอาหารนะครับ ก็จะเป็นนิทรรศการเหมือนเดิม ให้เราดูแบบว่าเป็นโครงสร้างเป็นอะไรเงี้ยสำหรับคนอยากแบบศึกษาว่าแบบเขาทำอะไรยังไง โอ้ แล้วก็ต่อไปเป็นเหมือนอยู่ในโรงเรียนนะครับทุกคน ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายตามฉากต่างๆนะครับ มี station A B C D แล้วก็ E นะครับทุกคน เราก็จะมาถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะไปขึ้นตรงนู้นนะครับ ฉากต่อไป มีซ้ายกับขวา ไปซ้ายก่อนเลยกัน อันนี้ก็เป็นห้องของกริฟฟินดอร์นะครับ นี่ไงประตูทางเข้า
ขึ้นมาบนห้องนอนอ่ะ
ว้าว ฝั่งขวาก็จะเป็นห้องนอนของกริฟฟินดอร์นะครับ ต่อมาครับเป็นห้องของสลิธีริน ต่อไปก็เป็นควิดดิชนะครับ ไปดูกันเลย มันจะเหมือนกับเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับทุกคน จะมีคนบอกเห็นไหม เอ้ยหลบหลบหลบลูกหลบลูก แล้วก็ต่อแถวรอไปเป็นนักแสดงอยู่นะครับ ได้ชั่วโมงละ500พอถ่ายเสร็จมันจะขึ้นตรงหน้าจอนู้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู มาแล้วทุกคน เราจะเป็นนักแสดงกันแล้ว
ว้าว
<laughs> โอ้ นี่เราก็ออกมาดูโชว์ของเราได้เลย มาแล้ว โอ้ สนุกมากทุกคน แนะนำเลยต้องมาเล่น
นี่ไง
ว้าว
ไอ้นี่ไงที่เปิดในน้ำแล้วแบบกรี๊ดดังๆ ทุกคนแข่งกันเพื่อชิง
ถ้วยนี้นี่เอง
ถ้วย อัคนีนะคะไอ้นี่ที่นางขี่ม้า มาบนอากาศ ส่วนฝั่งนู้นวิรรัมอะไรน่ะก็นางมาทางเรือ
I think there's something in your wardrobe trying to get out, Tom.
อันนี้นะครับเป็นทางขึ้นห้อง
แล้วก็คือจะขึ้นอันนี้แล้วก็หมุนดิวดิวดิวแล้วก็ขึ้นไป
ว้าว
มันเป็นแบบว่าสมุนของพวกลอร์ดโวลเดอมอร์ทุกคนจะใส่หน้ากากอันนี้ เห็นปะเขาจะบอกว่าอยู่เห็นไหมใส่ไว้ปกปิดไม่ให้รู้ว่าฉันเป็นใคร
น่ากลัว อันนี้ก็เป็นดีไซเนอร์นะครับ เรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดชุดเนี่ย 3,000 ชุดนะครับทุกคน เยอะมาก เราถึงห้องปรุงยาของสเนปแล้ว อุ้ยมันคนเองอ่ะทุกคน อันนี้ห้องหนังสือ ต่อไปจะเป็นโซนของวันเดอร์มอร์เลยนะครับทุกคน
อันนี้มันคือชิ้นส่วนของทุกอย่างเลยที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย ใช่วันมอมันอะใส่วิญญาณตัวเองลงไปในนี้ ทุกอย่างเลยอันนี้ก็คือบาซิลิสภาค2ที่ต้องเอาเคียวบาซิลิสทิ่มลงไปในหนังสือเล่มนี้ภาคอื่นไม่ต้องพูดจำไม่ค่อยได้แฮร์รี่ต้องเอามันแล้วก็ทำลายมันมันถึงจะตาย
ไม่ดูอินนะ
จริงๆอะถ้าฆ่าวันมออย่างเดียวมันไม่ตายเพราะวิญญาณอยู่ในของพวกนี้นึกออกปะต้องตามหาของพวกนี้แล้วกำจัดมัน
ทุกคนเราจะเข้าป่าต้องห้ามแล้วนะว้าวเราอยู่ในป่าต้องห้ามแล้ว โอ้ยน่ากลัวโอ้ย โอ้ยแฮกริด
แล้วกับบักบิ๊ก
โอ้ยโล่งใจหน่อยเจอแฮกริดแล้ว บ๊อบบิ๊บ โอ้ยนอน เฮ้ย เหมือนมากเลยอ่ะ อันนี้นะครับใครที่มีไม้กายสิทธิ์นะครับก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ อ๋ออันนี้ก็ให้คนที่มีไม้กายสิทธิ์ช่วยกันนะครับ อุ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะมาเจอแมงมุมอ่ะ อุ้ย โอเคนะฮะต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันเป็นบ้านแฮกริดตอนที่ฝนตกนะครับทุกคน นี่ครับเดินเข้ามาด้านในนี้ก็จะเป็นขายอาหารแล้วก็เป็นสะพาน โอ้รถบัสมันก็มีรถบัส ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บัตเตอร์เบียร์ นี่ แก้วนี้ 1,100 เยนนะครับทุกคน แล้วเขาก็จะให้ถุงพลาสติกมาด้วย ตรงนี้จะเป็นที่ล้าง แล้วก็เขาให้ใส่ถุงพลาสติกกลับบ้านเลย รสชาติเหมือนกับที่ Universal ปะ
แม่
โอเค เราไปต่อกันที่บ้านของแฮร์รี่นะครับ นี่ครับ เราจะมาดูห้องใต้บันไดกัน อันนี้ก็เป็นห้องป้านะครับ ที่แกพองตัวแล้วก็ลอยไปบนท้องฟ้าอันไกลโพ้น โอ้ดูคนต่อคิวหนู
อ๋อมันขึ้นไปนั่งขับได้ไงคนเลยต่อคิวถ่าย
ทุกคนสะพานเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ให้ถ่ายแต่ด้านนอก นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปตรงนู้นหนุนเขาบอกให้เดินไปตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลานะครับ9เศษ3ส่วน4ตอนนี้นะครับเราก็มาต่อคิวขึ้นรถไฟกัน เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เธอซื้อตั๋วมาแล้วเหรอ
ใช่ฉันจะไป
<laughs> สวัสดี เธอชื่ออะไร
รอนลิลลี่
ส่วนเธอล่ะ
ฉันเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์
ยังไม่เจอเฮอร์ไมโอนี่ เฮ้ยมอฟอย อันนี้ก็เป็นการส่งจดหมายนะครับ อุ้ย แฮร์รี่ โอ้
ถ้าใครมาซื้อของเดินเข้ามาตรงชานชาลาที่9 เศษ3ส่วน4อ่ะเราว่าซื้อได้เร็วกว่าด้านหน้านะตรงคาเฟ่ตรงนั้นคนเยอะแบบมากๆเลยคิวต่อแถวแบบยาวเลยซื้อตรงนี้ดีกว่าไปเอากบกลับไปกิน
โอ้ย
นี่เอาไปใส่เต้าชา
เออแก้วก็สวย
เนี่ย 1,600ซื้อแก้วแล้วกัน
อันนี้
มันยังไม่แตก
1,300
รู้แล้วเอาไปใส่ยาดอง
อุ้ย โอ้ตุ๊กตา
นี่ 5,000 เยน
5,000 เยนแต่ว่าจะขนกลับยังไงวะเนี่ยเอ้ยได้อยู่นะขนกลับได้อยู่นะ
ได้อยู่ เฮ้ยมีรถร้อน
นี่น่ารักมากโอ้รถรอน 4,000 เยน
บุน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 
โอ้ย <laughs> น่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ย งู 4,000
ราคา
อันนี้เป็นวิธีการทำนะครับตามฉากว่าใช้ไม้อะไรใช้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปจะเป็นโซนขี่ไม้กวาดนะครับทุกคน นี่ครับเราก็ถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะให้บัตรอันนี้มา เราก็มาจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้เลยครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็เล่นอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีขี่ไม้กวาดแล้วก็มีถ่ายรูปกับไม้กวาดนะครับ2อย่าง เราถ่ายวิดีโอมาให้ดูแล้วว่ามีแพ็กเกจ2แพ็กเกจก็เราเลือกแพ็กเกจ 6,000 เยนนะครับ เพราะว่ามันต่างกันแค่ 1,000 เยนเองเนี่ยเพิ่ม 1,000 เยนได้อันนี้มา
เป็นรูปให้เลย
เป็นรูปให้เลยใช่
แล้วก็
แล้วก็ได้พวกรูปทั้งหมดเป็นดิจิตอลนะครับ
ก็เนี่ยสนุกสนานกันไปนะคะ ในราคานี้เราว่ามันโอเคเลยสนุกดีมันไม่ได้แพงมาก
โอเคโอเค ต่อไปก็จะเป็นเสียงในภาพยนตร์นะครับว่าเขาทำกันยังไง
For the claws, footsteps, the dragon's chain, and of course the sound of its fiery breath.
ว้าวตอกไดแอกอนทุกคน เย้ทุกคน เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช็อปแรกที่เราเข้ามาในข้างในเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30ครับทุกคน เดี๋ยวเราว่าจะหาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30นะครับ ก็ประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วทุกคนที่เราเดินอยู่ข้างใน ทั้งเดินทั้งถ่ายรูป ทั้งถ่ายอัดวิดีโออะไรเงี้ยก็ 5 ชั่วโมงเต็มๆเลย เมนูที่เราสั่ง 2,500 เยน ก็คือรวมน้ำด้วยนะครับ เซตนี้เลย
ค่ะทุกคนที่เรามาที่ Warner Brothers ของโตเกียวเนาะเราได้ซื้อบัตรผ่านแอป Klook
แอป
ซึ่งได้โปรโมชั่นก็คือเราซื้อแยกกันโปรโมชั่นผ่านบัตรเนาะพวกบัตร SCB บัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันจะมีส่วนลดอยู่ราคาเต็มมันประมาณ 1,500 กว่าบาท แต่ว่าเราได้ลดกันเหลือคนละ
พัน
1,300 แล้วก็จะได้ QR code มาเนาะที่ให้สแกนเข้าตอนแรกก็เอามาสแกนได้เลย ไม่ต้องปริ้นอะไรนะคือสแกนผ่านแอปได้เลย ง่ายๆ สบายมาก แนะนำให้มานะคะ เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามาเห็นน่ะ มันคุ้มค่ากับเงินที่แบบ
ใช่
เราเสียมาคิดดูดิเดินกันแบบ 5-6 ชั่วโมงอ่ะ มันคุ้มมากทั้งการถ่ายทำการอะไรคือเขาบอกรายละเอียดอะไรหมดเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เราว่าควรมานะคะ
คือใช่คือ ใช
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน
่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Balaza Story ด้วยนะคะออมกับเบสไปก่อนนะคะวันนี้ ยังไง EP ต่อไปเราจะไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเจ้ามังกร